เส้นข่าววันนี้นะคะเจก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นสกุชชี่เครปผลไม้นะคะ Fruit Sundae Cup ค่ะ จะเป็นของ Vlampo นะคะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นแกะ ของ Pat Pat Zoo นะคะ ซื้อมาจากร้านทอฟฟี่ค่ะ ชั้นใต้ดินเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ เดี๋ยวจะไปลองดูเครปผลไม้กันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าแพ็กเกจนะคะ นี่คือด้านหน้าค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ กลิ่นหอมหวานนะคะ นี่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ นุ่มสโลว์มากเลยนะคะ สีสันสวยมากเลยนะคะ ก็นุ่มนิ่มมากเลยค่ะ สโลว์มากเลยนะคะ ตรงก้นนะคะ ก็จะเขียนคำว่า Vlampo นะคะ และส่วนกลิ่นของเขาก็หอมน่ารักมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแกะ Pat Pat Zoo นะคะ นี่คือด้านหน้าแพ็กเกจค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ แล้วเขาก็จะให้ที่ห้อยมาค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ กลิ่นจะหอมสตรอเบอรี่มากเลยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นุ่มสโลว์มากเลยนะคะ ตัวแกะของพี่เจี๊ยบอะค่ะก็จะสังเกตได้นะคะว่ามีตำหนิตรงปากนะคะ เพราะสีเกินออกมาค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบีบสะใจดีค่ะ ตรงก้นก็จะเขียนว่า Pat Pat Zoo นะคะ ตรงนี้ค่ะ สองตัวนี้นะคะก็นุ่มสโลว์คนละแบบนะคะ ตัวนี้ก็จะบีบพอดีมือค่ะ ตัวนี้ก็จะบีบสะใจดีนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่ค่ะ หอมน่ารักเหมือนกันนะคะ และถ้าน้องคนไหนสนใจนะคะ ก็ลองหาซื้อกันดูได้ค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ